สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรี ขอนำเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลัง จังหวัดนนทบุรี ประจำเดือนเมษายน 2568 เศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดนนทบุรี มีสัญญาณหดตัวร้อยละ 28.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเศรษฐกิจ ด้านอุปทานการผลิต มีสัญญาณหดตัวร้อยละ 25.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ภาคเกษตรกรรม หดตัวร้อยละ 91.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ตามปริมาณผลผลิตโคเนื้อ และไก่ เนื่องจากพื้นที่การเลี้ยงที่มีจำกัด จากการขยายตัวของเขตชุมชน ส่งผลให้ปริมาณการเลี้ยงลดลง ปริมาณผลผลิตทุเรียน เนื่องจากเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูกาล ทำให้ผลผลิตเข้าสู่ตลาดมีปริมาณน้อย ปริมาณผลผลิตข้าว เนื่องจากเป็นช่วงที่เริ่มหว่านข้าวใหม่ ทำให้ผลผลิตเข้าสู่ตลาดมีปริมาณน้อย และกล้วยไม้ เนื่องจากเนื้อที่เพาะปลูกกล้วยไม้ลดลง ประกอบกับต้นทุนการผลิตที่ยังอยู่ในระดับสูง ส่งผลให้ผลผลิตลดลง ภาคบริการ หดตัวร้อยละ 3.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ตามสาขาบริหารราชการ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคบริการ และรายได้ของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มปรับตัวลดลง เป็นผลมาจากเศรษฐกิจยังหดตัว ประชาชนมีการจับจ่ายใช้สอยลดลง ทั้งในสินค้าคงทนและไม่คงทน ผู้บริโภคเลือกที่จะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ภาคอุตสาหกรรม หดตัวร้อยละ 1.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ตามปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมลดลง เนื่องจากเศรษฐกิจชะลอตัวลง และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้การผลิตหรือการลงทุนภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวลง เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ มีสัญญาณหดตัวร้อยละ 31.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ 47.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากรายจ่ายประจำภาครัฐ มีการเบิกจ่ายลดลง ทั้งนี้จังหวัดนนทบุรีได้มีการติดตามเร่งรัดการก่อหนี้ผูกพันและการเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงาน แผนการใช้จ่ายเงิน และเป้าหมายที่กำหนดเป็นประจำทุกเดือน ถือเป็นเครื่องชี้เศรษฐกิจที่สำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมมีสัญญาณหดตัว ขณะที่การบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 1.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ตามจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ ขยายตัวเพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 0.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ตามจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่ ขยายตัวเพิ่มขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจของจังหวัดนนทบุรี อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดนนทบุรี ในเดือนเมษายน 2568 ลดลงร้อยละ 0.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สำหรับการจ้างงานในเดือนเมษายน 2568 ผู้มีงานทำจำนวน 1,215,182 คน ขยายตัวร้อยละ 2.6 ภาคการคลังจังหวัดนนทบุรี มีดุลเงินงบประมาณขาดดุลจำนวน 153.2 ล้านบาท หน่วยงานภาครัฐ มีการจัดเก็บรายได้ที่นำส่งคลังต่ำกว่ารายจ่าย โดยมีผลการจัดเก็บรายได้ที่นำเงินส่งคลัง มีจำนวนทั้งสิ้น 512.2 ล้านบาท หดตัวร้อยละ 13.9 ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวม มีจำนวนทั้งสิ้น 665.4 ล้านบาท หดตัวร้อยละ 38.1 สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหน่วยงานเจ้าของข้อมูลที่อนุเคราะห์ข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน ขอบคุณค่ะ